สวัสดีครับ ผมนัทอีซูซุนะครับ เดี๋ยววันนี้นะ ผมจะส่งมอบรถคันนี้นะครับ เป็น NLR หนึ่งสามศูนย์ สี่ล้อใหญ่วิ่งไม่ติดเวลา นานๆจะมีหล่อๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าทำกิจการเกี่ยวกับบรรทุกน้ำนะ ผลิตน้ำดื่ม ไม่ว่าจะน้ำแบบเป็นขวดเป็นแพ็ค หรือเป็นขวดใหญ่หรือเป็นถังนะ ลูกค้ามีครบทุกอย่างเลย หากใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะว่ารถแบบนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ หลักๆนะคันนี้ต้องดาวประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ เพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะ และเป็นคอกแบบ สาม ชั้นเลย สาม ชั้นอย่างไรนะ เดี๋ยววันนี้ใครสนใจก็ดูให้จบเลยนะครับ โดยปกติแล้วจะเห็นเซลล์นัทบอกว่าดาว ห้าหมื่นเก้าพัน ใช่ไหม แบบนั้นก็จะเป็นตู้เป็นคอกแบบธรรมดา แต่คันนี้มีความพิเศษตรงคอกดูด้านหลังรายละเอียดแบบนี้เลย กล้องมาซูมอยู่ใกล้ๆนะครับ จะมีในส่วนของพื้นอยู่ สาม ชั้นเลยนะ เหมือนกับมีคอกอยู่ สาม ตัวเลย เห็นไหม สองชั้น แล้วก็ สาม ชั้น อันนี้สำหรับบรรทุกน้ำนะลูกค้าต้องการให้ดีไซน์แบบนี้เลย นัดอีซูซุจัดให้แบบนี้เลยนะครับ จริงๆ นัดอีซูซุก็ไม่เคยทำแบบนี้หรอก แต่ว่าลูกค้ามีแบบมาให้เราก็ทำตามแบบเลยนะครับ คันนี้ทำการอัพช่วงล่างด้วย อัปเกรดช่วงล่าง ห้า ตันนะครับ บรรทุกสินค้า ก็คือบรรทุกน้ำน่ะ ลูกค้าต้องการบรรทุกน้ำ ห้า ตันนะครับ มีการเปลี่ยนล้อใหม่ เป็นล้อกระทะ พร้อมยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี สาม นะครับ แล้วก็เสร็จช่วงล่าง ลงเล่มทะเบียนให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องผิดกฎหมาย ทะเบียนรถของท่านก็ด้านหลังนะฮะ หน้า สิบแปด หน้า สิบหก นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของช่วงล่างเรียบร้อยนะครับ เวลาต่อภาษีก็ต่อตรงนี้เพิ่มเลย รายละเอียดด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับ มีตัวคาด มีตัวกันอะไรต่างๆ เห็นไหม กล้องซูมเข้าไปดูใกล้ๆเลย งานนี้ใช้คำว่าแข็งแรงมากๆนะครับ ความหนาของพื้นเนี่ยแต่ละชั้นเนี่ยหนาประมาณ สามจุดห้า มิลนะ สามจุดห้า มิลแต่ละชั้นความสูงก็สูงอยู่ประมาณชั้นละ ห้าสิบ เซนนะ มาดูรายละเอียดของด้านข้างนะครับ ว่ามันมีออปชันอะไรใช้งานแบบไหนนะครับ เผื่อใครต้องการแบบนี้ก็สั่งแบบนี้ได้เลยว่าเป็นรถบรรทุกน้ำอ่าทำแบบรถบรรทุกน้ำจะทำเป็นชั้นเดียว สอง ชั้น สาม ชั้นแบบนี้ก็ได้นะครับ เวลาเราโหลดสินค้าโหลดของนะครับ ก็สามารถยกเหล็กตรงนี้ขึ้นนะครับ มันมันยกได้นะ แต่นี้มันค่อนข้างแน่นมันยังใหม่นะครับเนี่ยยกประมาณนี้นะครับ แล้วก็สอดน้ำเข้าไปได้เลยนะ เพราะฉะนั้นการใช้งานไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะใช้งานยากนะ แล้วก็ยังมีส่วนของเหล็กพวกนี้เป็นสแตนเลสแท้นะ นัดอีซูซุจัดให้แบบนี้เลย แล้วก็ปีนได้นะครับเนี่ยมันจะปีนขึ้นได้ แต่ว่าผมไม่ปีนแล้วกัน เพราะว่ามีปัญหาเรื่องหัวเข่านิดหน่อยนะครับ อ่ะเรามาดูรายละเอียดด้านหน้ากันดีกว่า ไอ้พวกนี้ช่วงล่างล้อต่างๆเนี่ยผมทำให้ดูประจำอยู่แล้ว เรามาดูด้านหน้านะครับ อันนี้สำหรับผมนะครับก็ถือว่ายังใหม่อยู่เห็นไหม หน้าตารอเราเลย มีการเปลี่ยนกันชนหน้าใหม่ กระจังหน้าก็เปลี่ยนใหม่แล้วก็ชุดครอบต่างๆที่เป็นโครเมียมแท้ แก้มต่างๆที่ปัดต่างๆนะครับตรงนี้ และด้านข้างคิ้วล้อหรือซุ้มล้อนะครับก็ทำการตกแต่งให้สวยงาม อันเนี้ยความสูงของหมวกเนี่ยพอดีเลยเห็นไหม แต่ถ้าเกิดลูกค้าใช้รถที่มีความสูงมากกว่านี้หมายถึงว่าคอกมากกว่านี้ประมาณสองเมตรสิบ สองเมตรยี่สิบ สองเมตรยี่สิบสองอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็จะให้หมวกที่สูงกว่านี้นะเพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าเฮ้ยหมวกตัวนี้สวยกว่าตัวนั้นไม่ใช่นะครับมันอยู่ที่ความสูงของข้อของตู้ของท่านนะเราจะซัดเซตให้ เท่าเทียมกันให้มัน balance กันอะและเรียบประมาณนี้นะอ่าภายในนะครับก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา ไม่มีอะไรมากมายครับเกียร์ธรรมดาอันนี้นะครับช่วงล่างนะครับ พวกโช้คพวกต่างๆนะครับเราคืนให้ลูกค้าเลย อ่ะเรามาดูโปรโมชั่นรายละเอียดของรถกัน สำหรับคันนี้นะเบ็ดเสร็จแบบนี้เลย เพราะว่ามันเป็นคอกแบบพิเศษคอกแบบสามชั้นนะฮะสำหรับบรรทุกสินค้าพิเศษพิเศษเลยเช่นน้ำหรือน้ำหนักบรรทุกการบรรทุกที่ประมาณเกินสามตันขึ้นไปนะครับอันนี้บรรทุกได้ห้าตันใช่ไหมฮะ คันนี้เลยใช้เงินดาวอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ รายละเอียดการผ่อนต่างๆผมทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับหากใครสนใจแบบนี้ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ หก เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ กับนัดอีซูซุได้นะครับแต่ถ้าใครต้องการรายละเอียดของรถแบบนี้เลยแต่งแบบนี้เลยและเป็นคอกธรรมดาหรือเป็นตู้ธรรมดาไอ้แบบนั้นนะครับใช้เงินดาวเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน นะผ่อนได้ถึงเจ็ดสิบสองงวดค่างวดอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทผมทิ้งไว้ตรงนี้เช่นกันนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณลูกค้าคุณกิตป้านะครับที่มารับรถจากประจวบคีรีขันธ์นะฮะขอขอให้กิจการรุ่งเรืองร่ำรวยเฮงๆตลอดไปนะครับวันนี้นายสุขขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันขอบคุณครับสวัสดีครับ